สวัสดีค่ะ พบกับตา Anutta Story อีกแล้วนะคะ ขออภัยโนกับเสียงแหบๆ ตาวอร์มเสียงแล้วค่ะ แต่ว่า ไม่มีเวลาวอร์มมากกว่านี้แล้วเนาะ ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าก่อนนะคะ นิยายรักเรื่องเจ้าพ่อจอมบงการตอนที่ยี่สิบ ทำไมพี่แอสวินไม่บอกฟ้าล่ะคะว่าสงสัยคริสกับหุ้นส่วนของเขา ที่น่าจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการตายของคุณพ่อกับคุณแม่ เธอถามเขาเสียงเครือ ใบหน้าสวยเศร้าหมองเมื่อได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น เราไม่มีพยานที่สามารถจะชี้ตัวคนทำผิด แต่นักโทษที่ติดคุกคือกุญแจสำคัญที่จะสาวไปถึงตัวการผู้อยู่เบื้องหลัง เรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ พี่จึงอยากให้แน่ใจว่า ใครที่เป็นตัวการใหญ่ แล้วถึงจะบอกให้ฟ้ารู้ได้ เขาค่อยๆบอกด้วยน้ำเสียงอันราบเรื่อยอบอุ่น เพื่ออยากให้เธอผ่อนคลายความเศร้าหมอง จึงค่อยๆไล้ปลายนิ้วแกร่งไปตามผิวแก้มนวลเนียน ก่อนจะสบตาสีน้ำตาลอ่อนของเธอ พี่แอสวินระวังตัวด้วยนะคะ จ้ะ พี่ยินดีทำทุกอย่างเพื่อฟ้า เพื่อเรา เพื่อเรา คำพูดเพียงสั้นๆของเขาทำให้หัวใจของหญิงสาว รู้สึกอุ่นซ่านขึ้นมาอย่างอบอุ่น วันนี้ฟารดามีความสุข แม้ว่าการเริ่มต้นระหว่างเธอกับเขาไม่ได้เป็นเหมือนเช่นคู่รักทั่วๆไป ข้อตกลงระหว่างกันกลับไม่ได้ถูกหยิบยกมาพูดถึงอีกเลย เมื่อหัวใจสองดวงเริ่มผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง ที่ห้องรับแขกภายในคฤหาสน์หรูของตระกูลไพรซ์มีความตึงเครียดเมื่อทั้งคุณหญิงหทัยกาญและแคนดี้เดินทางมาพูดคุยถึงหัวข้อสนทนาที่ทิ้งประเด็นค้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ ที่โรงพยาบาลหากแต่ หาข้อสรุปที่ได้ ฝ่ายหญิงจะต้องไม่ใช่ฝ่ายที่จะต้องเสียเปรียบ กับกระแสข่าวที่ออกมาอย่างหนาหูในช่วงเวลา หลายวันที่ผ่านมาทำให้ฝ่ายหญิงผู้เสียหายต้องเร่งเจรจาเรียกร้องความเป็นธรรมให้ฝ่ายชายกู้หน้ารักษาชื่อเสียงขณะที่ยังมีกระแสข่าวพาดพิงถึงแคนดี้ว่าเป็นมือที่สาม ของความรักที่กำลังสุกงอมของนักธุรกิจหนุ่มอย่างอัศวิน คุณหญิงก็ต้องเข้าใจฉันนะคะ ลูกแคนดี้ของฉันน่ะแทบไปไหนมาไหนไม่ได้เพราะกระแสข่าวที่ยังไม่จบไม่สิ้น คุณหญิงหทัยการเอ่ยด้วยความร้อนรนในใจ ฉันเข้าใจเธอนะ ตั้งแต่ตาแอสวินออกจากโรงพยาบาลฉันเองก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอได้เจอเพื่อได้พูดคุยกับพ่อตัวดีเลยเหมือนกัน คุณหญิงป้าขาแคนดี้ว่า พี่แอสวินคงคลุกอยู่กับผู้หญิงคนนั้นตลอดเวลาจนไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องแล้วอย่างเงี้ยแคนดี้จะทำยังไงดีล่ะคะ หญิงสาวแสร้งตีหน้าเศร้าต่อหน้าผู้ใหญ่เพื่อเรียกร้องความเห็นอกเห็นใจ โถหนูแคนดี้ของป้า อย่างที่รู้ๆกันก็คือแอสวินโตเป็นผู้ใหญ่แล้วและเราก็เลี้ยงเขาได้แก่ตัว ส่วนความรู้สึกนึกคิดนะ รวมไปถึงการตัดสินใจทุกอย่างเราคนเป็นพ่อเป็นแม่ คงไม่สามารถไปบังคับอะไรเขาได้หรอก ประมุขของบ้านเอ่ยเสียงเรียบ คุณแอสตันคุณพูดอย่างนี้หมายความว่าอย่างไรคะ คุณหญิงหทัยการเกิดความขุ่นเคืองขึ้นมาในทันทีที่ฝ่ายชายพูดเหมือนมีท่าทีที่จะไม่แสดงความรับผิดชอบกับข่าวเช้าที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด ใจเย็นๆก่อนเถอะจ้า คุณหญิงอรทัยพยายามประนีประนอม คุณหญิงก็พูดได้สิก็คุณหญิงเป็นฝ่ายชายดิฉันเป็นฝ่ายหญิงคุณหญิงก็น่าจะรู้นะคะ ว่าดิฉันน่ะใจเย็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นมามากพอแล้ว ตามที่คุณพูดผ่านสื่อผมคิดว่ามันคงเป็นไปตามนั้น เพราะผมเชื่อว่าหากลูกชายของผมตั้งใจหรือเจตนาทำให้หนูแคนดี้เกิดความเสียหายจนเสื่อมเสียชื่อเสียง เขาจะต้องเป็นลูกผู้ชายที่แสดงความกล้าหาญในการแสดงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ คุณหญิงกับลูกสาว คงไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องหรือทวงสิทธิ์อะไรจากฝ่ายเรา คุณคะ คุณหญิงอรทัยแตะแขนสามีเบาๆ หวังให้ลดทอนถ้อยคำคำพูดให้ฟังดูนุ่มนวลกว่านี้ เมื่อฝ่ายใด ต่างไม่ยอมอ่อนข้อ เธอเกรงว่าอาจจะมีผลกระทบกับความเป็นเพื่อนที่คบหากันมายาวนานของเธอ ของสองครอบครัว และเธอจะจัดการอย่างไรกับตัวบุตรชายหัวรั้น เพื่อทำให้เรื่อง เพื่อทำให้เรื่องราวยุติบนความพอใจของทั้งสองฝ่าย ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เราคงต้องถามแอสวินว่าจะรับผิดชอบลูกแคนดี้ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไง ผมคงต้องถามน้องแคนดี้ว่ายาบางอย่างที่ผสมในเครื่องดื่มให้ผมวันนั้นมันออกฤทธิ์รุนแรงแค่ไหน พี่แอสวิน แคนดี้ตื่นตกใจกับเรื่องวาง เรื่องราวที่ชายหนุ่มพูดถึงขณะคนเป็นแม่ที่ไม่รู้เรื่องราวที่บุตรสาวของตัวเองวางแผนการทั้งหมด แอสวิน พูดเรื่องอะไรลูก ยาอะไร ป้าไม่เข้าใจ แอสวิน ยื่นผลการตรวจเลือดให้ทุกคนดู มันเป็นคำอธิบายสำหรับรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับตัวยา ในตัวอย่างของเครื่องดื่มรวมทั้งในเลือดของเขา ที่ทุกคนยังคงคลางแคลงสงสัยในที่ประชุม นี่มันอะไรกัน คุณหญิงอรทัยแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเองกับสิ่งที่ได้เห็น แต่เมื่อบุตรชายยืนยันความบริสุทธิ์ใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอต้องให้ฝ่ายหญิงได้มีโอกาสชี้แจงด้วยเช่นกัน ลูกแคนดี้ บอกคุณแม่สิคะว่ามันไม่จริง ลูกไม่ได้ผสมยาอะไรนั่นใช่ไหม คุณหญิงหทัยการเขย่าแขนบุตรสาวที่เริ่มวางตัวไม่นิ่ง และไม่กล้าสบตาคนที่อยู่ในห้องรับรอง ด้วยความกลัวว่าความจริงจะถูกเปิดเผย หากแต่การโยนความผิดให้พ้นตัว คงจะเป็นทางออกเดียวที่แคนดี้คิดจะทำได้ในตอนนี้ แคนดี้ไม่ได้ทำนะคะ ผู้หญิงคนนั้นที่ชื่อฟารัดดาเป็นคนทำต่างหาก เธอคงจงใจทำ เธอคงผสมยานั้นไว้ ก่อนที่เธอจะกลับมาหาพี่แอสวินที่ห้องต่างหาก เพราะวันนั้นฟารัดดาก็มาที่นั่นเหมือนกัน แคนดี้ละล่ำละลัก ขณะที่อัศวินเริ่มยิ้มเยาะ ฟารัดดาไม่เคยรักจากผม มีแต่ผมที่ต้องคอยงอนง้อเธอ รู้ไหม ผมนี่แหละที่อยากจะเอายาให้เธอมากกว่า เขาสารภาพ พี่แอสวินหลงนางผู้หญิงคนนั้นจนหน้ามืดตามัวมากกว่า ไม่อย่างนั้นพี่แอสวินกับแคนดี้ เราคง พี่เคยบอกแล้ว ระหว่างเราสองคน มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก พี่บอก พี่บอกน้องแคนดี้หลายครั้งว่าพี่ไม่คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ พี่รักฟารดาคนเดียว และพี่ก็จะแต่งงานกับเธอเท่านั้น <coughs> ขออภัยค่ะ แอสวินประกาศเสียงดังฟังชัด ความรักของเขา อนาคตของครอบครัวของเขา เขาเท่านั้นที่จะเป็นผู้กำหนด เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน คุณหญิงหทัยการ ทางเราจะชดเชยค่าเสียหายกับครอบครัวของคุณหญิง ให้ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจที่ไหนก็ได้ เพื่อหลบข่าวเช้าต่างๆนานา ไม่นานข่าวมันก็คงจะซาไปเอง เดี๋ยวก็มีข่าวอื่นมาลบเรื่องเก่า คุณแอสตันเสนอความคิดเห็นให้อีกฝ่ายยุติความพยายามจะเจรจาลง เพราะไม่บังเกิดผลตามความต้องการและความโลภที่เข้าครอบงำทำให้สองแม่ลูกยอมความแต่โดยดี ก็ได้ค่ะ ฉันคงต้องเดินทางไปไหนสักพักให้เรื่องเงียบก่อนแล้วค่อยกลับมา คุณแม่ คุณหญิงหทัยการเหล่ตามมอง คุณหญิงหทัยการเหล่ตามมองคนเซ็นเช็คขณะลูกสาวยังคงไม่เห็นด้วย ยังไงดิฉันขอตัวกลับเลยนะคะ ลูกแคนดี้เรากลับกันเถอะ สองสาวที่กลับไปอย่างรีบร้อนทำให้คุณแอสตันส่ายหน้าอย่างระอาใจ อัศวินขยับมานั่งข้างมารดาหลังจากความผ่อนคลายเข้ามาเยือนครอบครัวของเขาอีกครั้ง ชายหนุ่มเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้ทั้งบิดาและมารดาดู เพราะนี่จะเป็นหลักฐานชิ้นสุดท้าย หากแคนดี้ยังไม่ยอมลดราวาศอก ความจริงเขาไม่อยากเปิดโปงสองแม่ลูก เพราะถึงอย่างไรคุณหญิงหทัยการก็เป็นเพื่อนของมารดาที่เขาเคยให้ความเคารพนับถือมาโดยตลอด ผมมีหลักฐานก็อย่างที่เห็น ผมไม่ได้กล่าวหาใครง่ายๆ พ่อเชื่อลูก คุณแอสตันยิ้มให้กับบุตรชายที่เป็นที่รักและเป็นความภาคภูมิใจของเขา ขอบคุณครับพ่อ การพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของลูกไม่ได้หมายความว่าแม่จะยอมรับผู้หญิงคนนั้นมาเป็นสะใภ้หรอกนะ คุณหญิงอรทัยยังคงยืนยันเจตนารมณ์เดิมเป็นหลัก แต่ลูกชายกลับไม่มีท่าทีกังวลใจใดๆออกมาให้เห็น ผมไม่รู้ว่าผมคู่ควรกับเธอหรือเปล่า แต่ผมยอมรับว่าวันนี้ผมรักเธอและเธอก็เป็นฟ้าระดาไพรซ์แล้ว ผมขอตัวนะครับ ทุกคนที่ได้ยินต่างนิ่งเงียบไปชั่วอึดใจ หากเมื่อครองสติตรึกตรองในสิ่งที่อัศวินพูด คำพูดจากลูกชายหัวแก้วหัวแหวน เขาก็ได้เดินจากไปเสียแล้ว คุณคะ เมื่อกี้ลูกพูดว่ายังไงนะคะ คุณหญิงอรทัยยังคงมีท่าทีตกใจ เราควรยอมรับในการตัดสินใจของลูก คุณแอสตันไม่พูดอะไรให้มากความกับภรรยาคู่ชีวิตที่คอยคิดแต่จะหาคู่ให้บุตรชาย จนลืมคิดถึงความผิดชอบชั่วดี ภายใต้จิตสำนึกของการศึกษา ฐานะ สังคมที่เป็นเพียงเปลือกนอก กลับไม่ช่วยขัดเกลาชีวิตจิตใจ หากปล่อยให้ด้านมืดของตัวเองเข้าครอบงำ ในขณะที่คุณหญิงหทัยการมัวแต่ชื่นชมเช็คเงินสด ลูกสาวที่ยังไม่ยอมรับความผิด กลับได้รับโทรศัพท์จากใครบางคน คุณโทรหาฉัน มีธุระอะไรไม่ทราบ ผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณ จากฉัน จะให้ฉันช่วยอะไร แคนดี้ถามกลับด้วยความสงสัย ผมถูกติดตาม เดาว่าน่าจะเป็นคนของแอสวิน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพื่อนของมัน ผมต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ ซึ่งมันอาจจะทำให้งานของคุณล่าช้าได้ แคนดี้ทำท่าคิดเพียงนิดเดียวก่อนจะถามกลับ จะให้ฉันทำอะไรก็ว่ามา อีกฝ่ายจึงยอมบอกแผนการ แคนดี้ยิ้มมุมปากก่อนจะทำตามที่แจ็คกี้บอก เมื่อต่างฝ่ายต่างมุ่งหวังผลประโยชน์ที่จะได้รับจากเป้าหมายคนเดียวกัน ถึงแม้เธอจะไม่ได้แอสวินมาครอบครอง แต่ขอให้เธอได้กำจัดนางฟาลดาให้หายแค้น มันก็ดีเหมือนกัน เกือบจะค่ำแล้ว ตอนที่แคนดี้ไปถึงร้านดอกไม้กลิ่นของความรัก บรรดาลูกน้องที่อยู่ประจำร้านต่างกลับบ้านเพราะหมดเวลาทำงาน จึงเหลือเพียงพีรยาและฟารดาเพียงสองคน สวัสดีค่ะ พีรยารีบเอ่ยทักเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่งกรุ้งกริ้งที่หน้าประตูร้าน ร่างงามมาหยุดที่เคาน์เตอร์ แต่ทำหน้าเชิดใส่อีกฝ่าย ฉันมาพบฟารดา พีรยาจดจำอีกฝ่ายได้ในทันที จึงบอกเพื่อความลดความรู้สึกไม่ดีตั้งแต่พบหน้า ฟ้าจัดดอกไม้ให้ลูกค้าอยู่หลังร้านค่ะ คุณจะมารอพบเธอ คงจะต้องรออีกสักครู่ ฉันมีอย่างอื่นต้องไปทำ ไม่มีเวลามานั่งรอเพื่อนเธอหรอกนะ แคนดี้ตวาดใส่พีรยา ซึ่งอีกฝ่ายก็เริ่มจะออกอาการไม่พอใจเช่นกัน งั้นคุณก็ควรจะมาพบเธอในวันพรุ่งนี้ พีรยาหันมาบอก แต่พอจะเดินเข้าไปเช็คของกลับถูกอีกฝ่ายที่หมดความอดทน กระชากแขนเธอรุนแรงจนเธอเสียเสียหลักและล้มลงกับพื้น นางคนชั้นต่ำ อย่ามาอวดดีกับฉัน แคนดี้ตวาดเสียงแหลมขณะใช้นิ้วชี้จิ้มที่ขมับของอีกฝ่ายก่อนจะผลักเต็มแรง คนอย่างคุณสูงส่งนักหรือไง ถึงแม้เธอ จะไม่ใช่คนที่สู้คน แต่เธอก็ยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีจึงสวนกลับทันควัน เพี้ย ได้ผล แคนดี้ตบใส่ใบหน้าของภรรยาเต็มแรงมาถูกต่อว่า ในขณะที่ต่างไม่มีใครยอมใคร แต่ฉันก็สูงพอ และไม่คิดจะเอาคนชั้นต่ำอย่างแกมาเปรียบเทียบกับฉัน ภรรยาเม้มปากแน่น ต่อตากลับอีกฝ่ายอย่างไม่ยอมแม้จะเจ็บ ฉันไม่คิดจะเอาตัวไปเปรียบเทียบกับคนอย่างเธอ เพราะถึงเธอจะยกย่องว่าตัวเองสูงแค่ไหน แต่จิตใจของเธอมันก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดินอยู่ดี ปากดี อีกฝ่ายคำรามเสียงแหลมปรี๊ดก่อนจะตบอีกสามฉาด เพี้ย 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 แคนดี้ทั้งโกรธ และ กรีดร้องเสียงแหลม แข่งกับภรรยา ภรรยาเองก็ไม่ยอมแม้จะโดนจิกถึงผมเผ้า เสียงเอะอะดังลั่นร้าน ทำให้ฟารดาที่อยู่หลังร้านต้องรีบออกมาดูเหตุการณ์ และเมื่อเห็นภาพของแคนดี้ คร่อมอยู่บนร่างเล็กๆของเพื่อนสาว และตบเพื่อน ทำร้ายเพื่อนของเธอ แบบไม่ยั้งจึงรีบเข้าห้ามปราม หยุดนะ คุณแคนดี้ คุณทำร้ายเพื่อนฉันทำไม มือเรียวที่กำลังจะง้างตบจึงชะงัก ก่อนจะหันมามองศัตรูหัวใจ แคนดี้ลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ก่อนจะเดินเข้าไปหาฟารดาที่กำลังมองภาพอันสะบักสะบอมของเพื่อนรัก ฟารดามองเพื่อนสาวที่มีรอยเลือดจากปากที่แตก ก่อนที่เธอจะเงยหน้ามองฝ่ายที่ยืนทำท่าสาแก่ใจ คุณทำร้ายเพื่อนของฉันทำไมน่ะ มันอวดดี สมควรแล้วที่มันจะโดนแบบนี้ แคนดี้ พูด ก่อนจะหัวเราะเยาะ ขนาดได้ตบเพื่อนของฟารดายังรู้สึกสะใจขนาดนี้ ถ้าได้ตบศัตรูหัวใจจะรู้สึกดีขนาดไหน เชิญคุณออกไปจากร้านของฉัน เพราะถ้าคุณไม่ยอมออกไปดีๆ ฉันจะแจ้งความ แจ้งตำรวจข้อหาบุกรุก ฟารดาข่มขู่อีกฝ่าย เพราะไม่อยากมีเรื่องใหญ่โต แกกล้าดียังไง ถึงได้มาไล่ฉัน เงาหัวจะไม่มีอยู่แล้ว ยังไม่คิดจะเจียมกะลาหัว ฟารดาต่อตากับอีกฝ่าย โดยไม่คิดจะหวาดกลัวเลยสักนิด เป็นไงเป็นกัน และก่อนที่ฟ้ารดาจะทันได้รู้ตัว แคนดี้ก็คว้ากระเป๋าสะพายของเธอ ก่อนจะหยิบของบางอย่างออกมา ฉีดใส่ใบหน้าของฟ้ารดาเพียงครั้งเดียว มันมีผลทำให้เราฟ้ารดา รู้สึกมึนงงและล้มลงหมดสติในทันที จบแล้วนะคะ เจ้าพ่อจอมบงการตอนที่ยี่สิบ ขออภัยเนาะ ตามมีอาการเสียงแหบเนาะ แล้วก็ <coughs> เจ็บคอนิดหน่อยค่ะ ก็เลยพออมยาอมแล้วมันก็เลยมี มีเสลดนะคะ มันก็เลยต้องหยุดหยุดไปหลายพัก ตาต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ <coughs> ขนาดวอร์มเสียงแล้วก็ยังไม่พอ <laughs> ถ้าไม่เงอะงะก็ไม่ใช่ตาใช่ไหมล่ะ <coughs> เนี่ย ดูสิ อืม ตาคง ตาคิดว่าตาคงต้องลดนิยายลงเหลือวันละสองตอนนะคะ ตาต้องขอโทษด้วยเนาะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าแล้วเนาะ เพราะว่า ตาเริ่มไม่ไหวแล้วเนาะ <laughs> มันพักผ่อนน้อยเกินไปอะค่ะ อาการไอถึงแม้มันจะเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ว่า อาการ เอ่อ เสียงแหบๆอะมันไม่ดีขึ้นเลยค่ะ ก็ ไหนจะแบ่งเวลาไป บริหารร่างกายอีกเนาะ ไหนจะทำงาน ไหนจะโน่นนี่นี่นั่น อ่ะ ไม่บ่นแล้วมาทำความรู้จักกันดีกว่า ตาคือตา Anutta Story นะคะ ตาเขียนนิยายด้วยตัวเองเนาะ เขียนแล้วก็ลงให้คุณ แบบนี้ละค่ะ เขียนคือเขียนจริงๆนะคะ เขียนโดยใช้ปากกาแล้วก็กระดาษเนาะ เขียนแล้วก็เอามาลงภาคให้ทุกคนฟังนะคะ ก็ ก็เลย เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เพราะตามมีงานประจำด้วยเนาะ ไหนจะเขียน แค่เขียนก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ก็เกือบเกือบสามชั่วโมงเนาะ ไหนจะพากย์ ไหนจะโหลดอีกนะคะ แล้วก็งานประจำอีกเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อืม แต่ยังมีนิยายในช่องเล็กด้วยเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆไป ไปช่วยฟัง ถ้าเกิดชอบนิยายแปลนะคะ ช่องแมวเนาะ ถ้า ถ้าอยากรู้ว่าช่องแมวอันไหนก็คือเข้าไปดูใน ชุมชนของตาก็ได้ค่ะ ชุมชนอยู่ในช่องของตาเนาะ ตาแปะลิงก์เอาไว้เนาะ กดที่รูปภาพได้เลยค่ะ เดี๋ยวมันจะไปหาช่องแมวเองเนาะ ชื่อเรื่องเจ้าสาวต้องคำสาปนะคะ เข้าไปฟังกันได้นะคะ ก็ถ้าอยากฟัง แนวที่แบบ เป็นนิยายแปลเนาะ เป็นนิยายตั้งแต่ปี สี่สิบ ค่ะ ถ้าชอบก็เข้าไปฟังกันได้นะคะ ส่วนเรื่องนี้ก็อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่า ตาก็ปลงแล้วค่ะว่ามันคงได้ไม่เท่าเดิมแล้วเนาะ เพราะว่าตาลงได้แค่วันละสองตอนแล้วเนาะ ก็ คือมันไม่คุ้มอะค่ะ ถ้าเกิดเป็นอะไรไปเนาะ ก็อย่างที่บอก ตอนนี้แทบไม่มีเวลาพักเลยค่ะ แล้วมันก็รู้สึกแย่ขึ้นทุกทีทุกทีแล้วเนาะ การไปหาหมอประจำทำให้รู้สึกว่า หมอเริ่มเตือนและ เริ่มแบบว่า คุณพักผ่อนน้อยไปหรือเปล่า เครียดอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ตาก็เลยต้องบอกเพื่อนๆนะคะ แจ้งข่าวไว้ก่อนนะ เพราะว่า ตาคงต้องลงนิยายน้อยลงเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สำหรับคนที่ถามว่ามีกี่ตอน แต่ยังไม่รู้นะคะว่ามีกี่ตอนเนาะ สำหรับคนที่ เอ่อ บอกว่าเสียงเบา ก็รบกวนใช้หูฟังก็แล้วกันเนาะ แล้วก็หาตอนไหนไม่เจอก็เข้าไปใน playlist นะคะ ในช่องของตาเนาะ มันจะมี playlist อยู่นะคะ ก็ฟังฟรีได้หมดทุกเรื่องเลยค่ะ แค่อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตานะคะ <laughs> เงินเดือนของตามาจากไหน มาจาก YouTube ค่ะ แล้ว YouTube เอาเงินเดือนมาจากไหน มาจากคุณไงคะ คุณดูคลิปให้ตาเนาะ แล้วก็ดูโฆษณานั่นแหละค่ะ พอดูโฆษณาให้ YouTube แล้ว ตาก็จะได้ส่วนแบ่งจาก YouTube นี่คือเงินเดือนของตาค่ะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ยังไงก็แล้วแต่ตาขอขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเลยไป ก็เขียนข้อความ มาพูดคุยกันได้นะคะ ตอบได้ตาก็จะตอบนะ ตอบไม่ได้ ตาก็จะกดหัวใจให้ก็แล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ตาไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ